นมัสการหลวงตาครับ ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ แต่ก็ได้ฟัง ธรรมะหลวงตาทางออนไลน์ทางสื่อต่างๆมา ประมาณปีสองปีแล้วครับ ก็ จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรจะถามนะแต่ว่าไมค์มาอยู่ที่หน้าผม
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ ฟังธรรมมาสองปีแล้วปีสองปี
ครับ
มีชัดเจนในธรรมไหมเป็นยังไง
ก็ รู้สึก และอย่างหลังนี้ก็ภาวนาก็รู้สึกสงบดีฮะ มันมีความเป็นสงบเป็นธรรมชาติดีครับ ก็เห็น เห็นบางช่วงกิเลสก็แรง บางช่วงกิเลสก็เบา บางช่วงก็ สงบฮะ สลับ ชีวิตการทำงานบางทีก็เจอสภาวะที่จิตมันก็เหวี่ยงไปตามสภาพ คิดนึกปรุงแต่งแต่ละวันนะ ผมก็มองมันในมุมที่มัน เหมือนมันเป็นคนละสิ่งกับสิ่งที่ผู้รู้ไปรู้ ก็ต่างทำหน้าที่กัน ซึ่งผมก็ ผมก็น้อมนำ ธรรมะในขั้นปัญญาที่ หลวงตาได้ แนะแนวทางไว้ก็คือมัน จริงๆถ้าจิตผู้รู้ถ้ามัน มันไม่มีความยึดถืออะไรมันก็ไม่ต้องไปหนักอกหนักใจอะไร แต่วันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะมาส่งเท่าไหร่นะครับหลวงตาฮะก็จะ กราบหลวงตาว่ามี อะไรจะชี้แนะผมครับ
เราฟังธรรมมาก็นานเนาะฟังธรรมหลวงตามาก็นานแล้ว ทีนี้มันก็เหลือว่าธรรมมันเป็นธรรมฟังธรรมภายนอกตอนนี้ในใจเรา มันยังไม่ชัดเจน ยังไม่ชัดเจนธรรมในจิต มันชัดเจนธรรมในจิต ในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะคือ บางขณะเราก็ไปตามความคิดเห็นของตัวเองเนาะ เนี่ยมันเป็นไปตามความคิดเห็นของเองโดยอำนาจทิฏฐิมานะมานะทิฏฐิ บางขณะเหมือนใจมันจะสงบเย็น มันก็สงบลงมา แต่ในความสงบเนี่ยเราก็ยึดถือว่าเราหรือใจของเราสงบช่วงเราตอนนี้เราสงบมาก ใจของเราสงบ เมื่อเรายึดถือในความสงบนั้นเป็นเป็นใจเราใจของเราหรือเป็นเราสงบเราสงบ ดังนั้นเวลาพอมีความคิดปรุงแต่งหวือหวาวืดวาดถูกกระทบ หรือเป็นไปตามความคิดเห็นก็จะหลงมีอัตตาตัวตนลงไปตามความคิดความปรุงแต่งนั้น ที่บอกไม่เข้าใจธรรมในจิตไม่ชัดเจนธรรมในจิตก็คืออันนี้เนี่ยธรรมนี่เนี่ย ธรรมนี่เนี่ยแยกสังขารภายในจิต เดิมแท้ ไม่ได้ ความคิดอารมณ์ ความสงบหรือไม่สงบความปรุงแต่งวุ่นวายมันก็เป็นสังขารภายในจิต แต่จิตเดิมแท้มันจะไม่ปรากฏอะไรเลยมันจะไม่ปรากฏรูปลักษณ์ไม่ปรากฏอะไร ใจแท้เรายังเข้าไม่ถึงใจแท้ มันยังหลงมันเป็น สังขารปรุงแต่งธรรมชาติของอาการของความคิดของอารมณ์ แต่เวลาพอนั่นเสร็จเราก็อยากให้มันเฉยให้มันสงบเวลาวุ่นวายก็อยากให้สงบเราอยากให้มันสงบเราอยากสงบ พอมันสงบแล้วเราก็พึงพอใจติดใจอยู่กับความสงบ พอเรายึดเอาความสงบเป็นเราเป็นตัวเราของเราว่าเราสงบเวลาพอมีความคิดปรุงแต่งก็จะมีตัวเราหลงไปกับความคิดปรุงแต่งอีกมันก็จะวนเวียนสับสนอย่างเงี้ยวนเวียนอยู่ แต่ท่านก็ก็ก็ถือว่าปฏิบัติได้มาถึงระดับหนึ่งคือเข้ามาถึงความสงบแต่มันยัง ในส่วนลึกๆยังไม่ชัดเจนอย่างที่หลวงตาพูดเนี่ยเข้าใจไหม
ครับบาง มันก็รู้สึกว่าสงบตั้งมั่น เป็นบางช่วงนะฮะแล้วก็แล้วก็
ใช่ใช่
รู้ทันสภาวะเห็นตัวเรา ที่มันทำงานเป็นช่วงที่มันยับยับปรุงแต่งอะไรเนี่ย
เลยพอเวลาสงบไปยึดความสงบสิ ว่าใจของเราหรือเราสงบตั้งมั่นดีหรือจิตใจของเราสงบตั้งมั่นดีเราไปยึดอีก มันไม่ใช่ว่าสงบก็คงเป็นความสงบแต่ไม่มีผู้ยึด และในความสงบเนี่ยเห็นความคิดความปรุงแต่งมันมีไอ้บ้าอยู่ในความสงบ สงบแล้วก็มีไอ้บ้าคือตัวเราเนี่ยพูดไม่หยุดอยู่ในความสงบ แต่เรากลับไปติดอยู่แค่ความสงบแต่ไม่เห็นไอ้บ้าในความสงบ เขาเข้าใจไหม ยังงงๆนะ
มันก็ยังมีตัวที่แอบยินดีในความสงบ
เออใช่ไอ้ตัวยินดีความสงบเนี่ยเป็นตัวปรุงแต่งแต่ความสงบเนี่ยมันก็เป็นความสงบของมันอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่มันมีตัวไอ้ตัวที่ไปยินดีความสงบเนี่ยเป็นตัวปรุงแต่งเรียกว่าไอ้บ้า เราให้เห็นไอ้บ้าแล้วปล่อยวางไอ้บ้าแต่ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราพยายามไปปล่อยวางความสงบ ไอ้ตัวผู้ที่มารู้ความสงบแล้วยินดีความสงบเนี่ยมันปรุงแต่งมันคิดมันปรุงแต่งมันพึงพอใจติดใจยินดีความสงบ ไอ้ตัวนั้นเนี่ยคือธรรมชาติของไอ้บ้าก็ ที่ยึดถือไอ้บ้าว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับความสงบแต่ ไอ้ความสงบเนี่ยมันก็สงบอยู่แต่ไม่ใส่ใจความสงบแต่ใส่ใจที่จะเห็นไอ้บ้าที่มันไปพึงพอใจติดใจยินดีความสงบแล้วมันปรุงแต่ง แล้วก็สิ้นยึดไอ้บ้าหรืออีบ้าที่มันไป ไป วุ่นวายอยู่แต่ในความสงบเห็นว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งสังขารปรุงแต่ง งงนะ งงไหม
เออมันไม่ถึงกับงงครับเพียงแต่ว่าเหมือนช่วงนี้ความคิดมันบางทีมันไม่เกิดเหมือนมันเงียบไปเลยครับ
เออ คือมันมันเงียบแต่มันเงียบไม่ได้นะมัน ความคิดมันจะเงียบได้ต่อเมื่อมันเข้าฌานที่เจ็ด คือเนวสัญญานาสัญญายตนะถึงจะ ถึงจะดับความคิดได้
คือมันเป็นความคิดแบบ
คือความคิดคือขันธ์ห้าเนี่ยมันมันมันหลุดออกไปมันหลุดออกจากวิญญาณวิญญาณธาตุเลย แต่ไม่ใช่ว่าถอดจิตไปเที่ยวไหนนะคือมันมันอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่มันหลุดหลุดจากการหลุดหลุดการเชื่อมโยงกันเลย วิญญาณธาตุกับขันธ์ห้าเนี่ย มัน เข้าไปเนวสัญญานาสัญญายนะคือมีสัญญามีเวทนามันเราไปใช้ไม่ได้เลย มีขันธ์ห้าอันนั้นนะคือความคิดมันจะไม่มีแต่ในสภาวะที่ไม่ได้เข้าฌานที่เจ็ด มันเวลาเข้าฌานที่เจ็ดมันต้องเรียงอารมณ์มานะไม่ใช่ว่าอยู่ๆคนไปถึงไปเข้าตรงนั้นนะเข้าไม่ได้หรอกมันต้องเรียงอารมณ์มาต้องมีวิตกวิจารปิติสุขอุเบกขาหรือเอกคตาจิตฌานสี่ก่อนรูปฌานสี่แล้วเข้าอากาสานัญญตนะคืออากาศธาตุแล้วก็เข้าวิญญาณัญจายนะ เอ ก็วิญญาณนะคือในอากาศธาตุในความว่างมีวิญญาณแล้วก็เพ่งวิญญาณวิญญาณดับไปเหลือแต่อากาศธาตุเหลือแต่ความว่างเป็นอากิญจัญญายตนะแล้วก็เข้าอาจารย์จิตเข้าอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายนะฌานที่ ฌานที่ฌานที่แปดไม่ใช่ฌานที่เจ็ดฌานที่แปด อันนั้นเนี่ย ไอ้ขันธ์ห้ามันจึงเอามาใช้ไม่ได้ มันเหมือนคนตายลมหายใจก็ไม่เคลื่อน เวทนาสัญญาสังขารความคิดปรุงแต่งก็ไม่เคลื่อน มันไม่เอามาใช้ไม่ได้เลยมีมีสังขารมีขันธ์ห้าเหมือนไม่มีแต่ก็ไม่ใช่ไม่ตายเพราะว่า มันวิญญาณมันยังไม่ดับ มันยังไม่ตายคือธาตุขันธ์ยังไม่แตกมันได้แต่ไม่ทำงานร่วมกัน แต่นี้แต่ถ้าในชีวิตปกติเนี่ยเราบอกมันเงียบสงบสงัดไปโดยมันไม่ได้คิดอะไรอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่เห็น เพราะว่ามันจะไม่มีความคิดปรุงแต่งได้ต้องมันอยู่ในเนวสัญญานาสัญญายนะฌานที่แปด ถ้าอยู่ในภาวะปกติบอกมันเงียบสงบแล้วไม่คิดอะไรอันนั้นนะแสดงว่าเราเอาตัวเราเนี่ยไปเห็นแต่ความเงียบสงบแต่ไม่เห็นตัวเราอะ ที่ไปรู้ความเงียบสงบอันนี้คือ มันมันผิดมันผิดผิดทางคือมันกลับด้านสลับกลับด้าน คือเราเนี่ยไปรู้แต่ความเงียบสงบเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเงียบสงบไม่เห็นคิดอะไรเลย ก็ในเมื่อเราเนี่ยเป็นคนเห็นความเงียบสงบเราเลยไม่เห็นตัวเราที่ ที่ไม่เงียบสงบ ความเงียบสงบมันเงียบสงบจริงแต่เราอะไม่เงียบสงบ ไอ้เราที่ไปเห็นความเงียบสงบที่รู้ความเงียบสงบเราไม่เงียบสงบ เราก็ปล่อยวางไอ้ไอ้ผู้ที่ไม่เงียบสงบนั่นแหละไม่ยึดว่ามันเป็นเราเป็นตัวเราของเรา เอ๊ะตรงนี้มันก็จะ ยากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยว
คือมันมันมีกระแสความคิดแต่มันไม่เป็นคำพูดเท่านั้นเองครับเหมือนมันก็ว่ามัน มันบางบางช่วงเนี่ยเหมือนมันไม่อยากคิดแค่นั้นเองฮะแบบ มันเหมือนมันสงบตัวไปแต่ก็เห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้มันไม่ได้สงบไปไปด้วยนะฮะ มันเหมือนกับมันมีสอง layer อยู่ ครับ เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะ บางทีมันก็คิดฮะ ก็ทำความเข้าใจอย่างที่หลวงตาพูดนี่ก็ทำความเข้าใจไปด้วยมันมันคล้ายๆว่าที่เราทำเข้าใจความเข้าใจไปด้วยก็คือเราก็เหมือนกับเราคิด ตามไปด้วยบ้างเหมือนกันเป็นช่วงๆแต่ว่ามัน มันอาการคิดมันไม่ไม่รุนแรงไม่ค่อยชัดไม่เป็นคำพูดบางทีครับ
เดี๋ยวมันจะ ตอนนี้มันต้องอย่างมันต้องเดี๋ยวก่อนเอ๊ะมัน มันไม่เห็นตัวเองเนี่ย มันเอาตัวเองไปเห็นความสงบ ไม่เห็นตัวเองในความสงบ ตัวเองหมายถึงว่าตัวเองที่เป็นตัวปรุงแต่งนะ เมื่อเห็นตัวเองที่เป็นความปรุงแต่งเนี่ยแล้วมันจะเลยความปรุงแต่งไปไปเห็นตัวเองที่ไม่มีตัวเองอีกอันนึง มันเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง นี่เดี๋ยวต้อง ถ้าอย่างนั้นต้อง ถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาเอาเนี่ยให้มันมันมามารู้ลมหายใจเข้าครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก่อน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทไอ้ไอ้สติสัมปชัญญะที่รู้ลมหายใจเข้าพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่าให้ขาดวรรคขาดตอนนะ แล้วจะเห็นว่าระหว่างที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนั่นเนี่ย ภายในในไอ้ตัวที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยภายในภายในร่างกายจิตใจของไอ้ตัวที่หายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยมันจะ เหมือนเหมือนมีตัวเราอีกตัวหนึ่งซ้อนมา มันจะพูดไม่หยุดบทไม่หยุดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์อะไรมันไม่ไม่หยุดเลยมันระดับมันไม่ได้นั้นได้แต่ เมื่อมีสติสัมปชัญญะอยู่รู้อยู่กับลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันก็จะไม่ไม่หลงไปยึดถือไอ้ไอ้ตัวที่มันพูดบ่นอยู่ในใจเหมือนคนบ้าเรียกว่าไอ้บ้าหรือไอ้บ้าที่มันมันซ้อนอยู่ในตัวเรานี่ในในร่างกายจิตใจเราเนี่ยมันซ้อนอีกตัวหนึ่งมันพูดไม่หยุดตัวเนี้ย แต่เมื่อสติสัมปชัญญะมันรู้อยู่กับลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธมันก็เลยไม่ ไม่มีผู้ทิ้งลมหายใจเข้าออกเนี่ยไปเสวยหรือไปยึดมั่นถือมั่นไอ้บ้าหรืออีบ้า มันต้องมันต้องเอามา ต้องมาเปลี่ยนมาฐานฐานมันอยู่ที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ มันจะรู้ว่า ไอ้ผู้ที่หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยภายในตัวเนี่ยภายในใจของไอ้ผู้ที่หายใจเข้าหายใจออกเนี่ยมันมีไอ้บ้าหรืออีบ้าอยู่ตัวหนึ่งมันพูดไม่หยุดเนี่ย มันวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์เหมือนตอนเนี้ยถ้าถ้าโยมรู้ลมหายใจเข้าออกนะ สติสัมปชัญญะไม่ขาดจากรู้ลมหายใจเข้าออกโยมจะรู้ว่าในใจของโยมเนี่ยมันมันพูดวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์คำสอนหลวงตาตลอดเวลาเลย อันนั้นเนี่ยเราเราไปดับเขาไม่ได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่สิ้นยึดเขาได้นั้นจะพ้นทุกข์และนิพพานไป เพราะว่าไอ้นั่นมันคือจิตปรุงแต่ง ถ้าธรรมชาติของยังไม่ตายเนี่ย มันจะต้องมีจิตปรุงแต่งกันแน่ๆไอ้บ้าหรือไอ้บ้าที่มันปรุงแต่งไม่หยุด แต่เราจะนิพพานได้คือ ไม่มีผู้ไปยึดเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ตัวจิตปรุงแต่งข้างในอ่ะที่เป็นเหมือนกับตัวเราอีกตัวที่พูดไม่หยุดเนี่ยว่ายึดว่าเป็นตัวเราเป็นของเราถ้าไม่มีไปยึดมันก็มันก็จะพ้นทุกข์เลย ต้องต้องมารู้ลมหายใจเข้าออกก่อนถึงจะ ไม่ไม่มีตัวเราเนี่ยไปจี้ใส่ เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่เอาความรู้สึกตัวเนี่ย สติสัมปชัญญะมารู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ย เราจะเอาความรู้สึกตัวของเราเนี่ยไปจี้ใส่ ไอ้ผู้ที่มันคิดตึกตองปรุงแต่งในใจจนมันไม่คิดแต่ไอ้ตัวไอ้ตัวที่ผู้ไปจี้ใส่ไปคอยดูเนี่ย ไปดูความคิดตึกตองปรุงแต่งในใจ มันก็จะเห็นว่าเออพอไปดูมันเพราะมันไม่เลยไม่คิดอะไรมันเลยเงียบแต่ไอ้คนไปดูมันไม่เงียบ มันกลายเป็นผิดตัวมันก็จะกลายเป็นผิดตัวคือพอเราย้ายจากเอาตัวสติสัมปชัญญะ จากรู้ลมหายใจเข้าออกย้ายไปดูจิตตรงๆเลยไปดูไปดูจิตที่มันคิดตึกตองปรุงแต่งดูตัวที่มันคิดตึกตองปรุงแต่งภายในใจเรา พอเราย้ายไปดูปุ๊บเอาสติสัมปชัญญะย้ายไปดูแต่จิตอย่างเดียวไม่มารู้ลมหายใจเข้าออกคือรู้กายคานไว้ มันก็จะเอาความรู้สึกตัวเนี่ยไปจี้ใส่ ไปจี้ใส่จิตให้มันไม่คิดตึกตองปรุงแต่งให้มันเงียบมันสงบ แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันเงียบมันสงบมากเลยมันไม่คิดอะไรแต่แท้จริงอ่ะ ไออาการที่มันเงียบสงบเนี่ยมันถูกมันถูกจี้จนมันเงียบสงบไป แต่ไอ้ผู้ที่ไปไปดูไปรู้แล้วไปจี้ใส่มันเนี่ยพูดไม่หยุดมันเป็นคนเป็นเปลี่ยนตัวมาเป็นไอ้ไอ้ผู้พูดผู้พากมาอยู่ที่ไอ้ตัวที่พูดไปดูไปรู้ไปจี้ใส่มัน แต่เมื่อเราไม่รู้ตัวเองเราก็เลยดูแต่อาการที่ว่าเออพอเราไปดูจิตเนี่ย ว่ามันพูดปรุงแต่งยังไงบ้างพอเราไปดูมันมันเลยเงียบสงบนิ่งเฉยแต่แท้จริงอ่ะ ไอ้ผู้ไปดูมันไม่นิ่งไม่เฉยเลยนะเนี่ย มันพากพูดพากไม่หยุดวิพากษ์วิจารณ์ไม่หยุดเลย เนี่ยถ้าเราเห็นไอ้ผู้ดูเนี่ยมันพูดพากไม่หยุดเนี่ยก็พบผู้รู้แล้วก็ปล่อยวางผู้รู้ก็นิพพานก็คือข้ามผู้รู้นี่แหละ ไม่ทราบจะเข้าใจไหม
ครับผมก็ สังเกตผู้รู้อยู่ว่าเขาก็มี มันมันเหมือนมันจะมีผู้รู้ที่มัน ไม่ใช่ผู้รู้แท้ๆใช่ไหมมันเป็นผู้รู้ที่มัน มีมันมีการยึดถือในตัวมันเองอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ กับตัวที่ไปรู้ว่ามีการยึดถือ ครับ ก็สังเกตดูมัน แต่สภาวะนี้มันก็ คือคือก็ดูดูก็เห็นมันเป็นช่วงๆนะฮะ แล้วก็ความความเห็นตรงนี้ผมก็ มันมีความรู้สึกว่ามันมันก็เหนียวแน่นนะฮะมันก็ ทำอะไรมันไม่ได้
คือถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นตัวคานไว้นะ แล้วเราเอาผู้รู้เนี่ยไปรู้จิตที่มันปรุงแต่งหรือว่าผู้รู้ตัวปลอม เพื่อให้พบผู้รู้ตัวจริงถ้าเราทำแบบนี้นะ แท้จริงไอ้ผู้รู้ที่ที่ไปคอยรู้ตัวปลอมผู้รู้ตัวปลอมที่พูดได้เนี่ย แล้วเราว่าหมายว่าจะพบผู้รู้ตัวจริงคือมันปลอมทุกตัวนะ มันไม่มีจริงสักตัวหนึ่ง เพราะจริงอ่ะมันไม่เกิดเลยไม่ปรากฏ เราจะต้องรู้ลมหายใจเข้าออกคานไว้รู้รู้ลมหายใจเข้าออกมัน คานไว้จะได้ไม่ไม่ย้ายเอาไอ้ผู้รู้เนี่ยไปรู้จี้ใส่ไอ้ผู้รู้อย่างเดียว เพื่อจะไปรู้ว่าอะไรคือตัวปลอมแล้วก็จะได้พบตัวจริง แต่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เราพยายามจะไม่ยึดไอ้ผู้รู้ตัวปลอม แล้วเราก็จะเป็นผู้รู้ตัวจริงเราจะเป็นผู้รู้ตัวจริงมันก็คือเราก็คือปลอมเนี่ย แต่เราคิดว่าเราจะเป็นผู้รู้ตัวปลอม เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามันรู้ลมหายใจเข้าออกไว้สติสัมปชัญญะไม่ขาดมันจะจริงหรือปลอมไม่ยึดสักตัวหนึ่ง ไม่ยึดเลย ไม่ยึดแต่รู้อยู่เห็นอยู่แต่ไม่ยึดภายในใจเราเนี่ยภายในกายภายในใจเราที่มันหายใจเข้าออกเนี่ย มันจะเป็นรู้ปลอมรู้จริงอ่ะไม่ยึดทั้งไอ้รู้ปลอมไม่ยึดทั้งรู้จริงไม่มีผู้ไปยึดรู้แก่ใจว่าไม่ยึดไม่ยึดทั้งปลอมไม่ยึดทั้งจริง อันนี้ต้องไปสังเกตเอานะ
ครับขอตอนนี้มันตรงผมรู้สึกว่ามันละเอียดมากตรงนี้
ไอ้นี้มันละเอียดละเอียด หลวงตาพโยมยังเข้าไม่ถึงอ่ะมันละเอียดมากเลย
ครับละเอียดมากผมต้องขอเวลาดูครับ
มันละเอียดมาก คนที่จะไม่รู้ลมหายใจก็ออกคานไว้ ที่มันสิ้นยึดผู้รู้เลยมันต้องพบผู้รู้ซะก่อนแล้วก็สิ้นเสวยผู้รู้แล้วมันถึงจะ ละลมหายใจเขาออกได้ละละ พุทโธพุทโธพุทโธละ ลมหายใจเขาออกละไอ้การรู้กายคานอำนาจจิตไว้ ถ้าไม่ไม่มีไม่มีพุทโธหรือไม่มีรู้ลมหายใจเขาออกรู้กายลมหายใจเขาออกเป็นเครื่องปรุงแต่งกาย ถ้าไม่เอารู้คานอำนาจจิตไว้เนี่ยเราย้าย สติสัมปชัญญะหรือย้ายผู้รู้ไปดูจิตตรงๆนี่เนี่ยมันจะเอามันจะไม่เห็นเลยมันจะเอาตัวเรานี่เนี่ยจะเป็นผู้รู้ที่เป็นไอ้บ้าที่พูดไม่หยุดเนี่ยไปจี้ใส่ไอ้ ไอ้อาการของจิตหรือจิตที่แสดงกิริยาอาการแล้วมันก็เงียบไปเลย มันไปเงียบรู้สึกว่าอันนี้ทำถูกแล้วเพราะว่าในใจเรามีแต่ความนิ่งความเงียบโปร่งโล่งเบาสบายแต่มันไม่จริงหรอกเพราะว่าไอ้ผู้ที่ไปรู้เนี่ยที่มัน ไปรู้โดยตรงเนี่ยไปรู้จิตโดยตรงเนี่ยไอ้ผู้รู้เนี่ยพูดไม่หยุดเหมือนกับไอ้บ้าหรืออีบ้าพูดไม่หยุดเลยแต่เรากลับเห็นว่ามันเป็นความเงียบเพราะว่าเราเป็น เป็นฝ่ายดูเป็นฝ่ายเอาเอาไอ้ผู้รู้เนี่ยไปจี้ใส่จิตหรืออาการของจิตจนมันเงียบไปแล้วเราก็พึงพอใจที่ใจดีกับความเงียบนี้เราเราก็จะมีหลายคนมีความรู้สึกว่าตรงนี้จะนิพพานแล้ว แต่แท้จริงไม่ใช่เลยเพราะว่ามันไม่ได้เห็นไอ้ผู้รู้ แต่มันไปพบอาการที่ถูกรู้คือไปจี้ใส่อาการที่ถูกรู้จนมันนิ่งเงียบมันกระดุกกระดิกไม่ได้แต่ที่จริงไอ้ตัวกระดุกกระดิกมันย้ายมาอยู่ที่ไอ้ผู้รู้นี่
คือบางครั้งผมก็มีความรู้สึกว่าไอ้ผู้รู้ที่ที่อยู่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย มันก็เห็นว่ามันเป็นตัวเราฮะ ก็เห็นว่าผู้รู้ตัวนี้เป็นตัวเรา
เออก็อย่างนั้นแหละ
ไม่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 ทราบว่าผมเข้าใจถูกต้องไหมพบมีความรู้สึกว่า ความสงบที่เกิดขึ้นก็ดีเนี่ยผู้รู้ที่เห็นที่ที่มีผู้รู้อยู่ก็ดีเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผู้รู้ตัวนี้มันมันมีความมีตัวเราแฝงอยู่ เป็นช่วงๆตลอด
มันมันก็ใช่อันนี้มันก็ถูกแต่มัน มันไม่ถูกที่สุดเลย คือโยมยังเข้าไปถึงความไม่มีแล้วมันมีขึ้นมาจากความไม่มี แต่โยมยังมีตัวตนตั้งคาไว้ไปหา สิ่งนี้จะเอาสิ่งนี้ไม่เอา ไปหาความบริสุทธิ์หาความไม่มีหรือไปหานิพพาน และโยมก็ไม่เห็นตัวเองตรงเนี้ยมันเลยยากอ่ะถึงหลวงตาพูดยังไงก็คือโยมตั้งที่ตัวเองไว้ตั้งอัตตาตัวตนไว้ นั้นโยมมีเป้าหมายคือ โยมจะปฏิเสธความมีหรือปฏิเสธความมีตัวตนแล้วจะไป สู่ความไม่มีตัวตน แต่ที่เราเนี่ยจะหมายว่าเราจะไปสู่ความไม่มีตัวตนเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า มันจะมีตัวตนตลอดเวลาเลยยึดถือเป็นตัวตนตลอดเวลาเพื่อไปสู่ความไม่มีตัวตนไอ้เราที่จะไปสู่ความไม่มีตัวตนมันจึงไม่มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าเรายึดถือความมีตัวตนอยู่ ไอ้ตัวเนี้ยมันละเอียดถ้ามันไม่แน่จริงๆอ่ะโอ้โหยากมากเลย ตัวเนี้ยมันมันหลอกเราเสด็จเลยเรานึกว่าเราจะมุ่งไปสู่ความไม่มีตัวตนแต่เรายึดว่าเรามีตัวตนอยู่ตอนนี้เราจะไม่มีทางสิ้นความมีตัวตนได้เลย แต่เพิ่งเราเนี่ยยึดว่ามีตัวตนว่าเราจะไปสู่ความไม่มีตัวตนหรือเราจะไปสู่ความนิพพาน ทุกปัจจุบันขณะเราเลยเอาตัวเราเข้าไปกระทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เราสิ้นตัวตน เพื่อให้เราพ้นทุกข์เพื่อให้เรานิพพานมันจะไม่มีโอกาสเป็นเช่นที่เราคาดหวังไว้ได้เพราะว่าเราเดินทางได้อัตตาตัวตน มันจะเดินทางนอกมรรคเพราะอริยมรรคอริยผลเนี่ยมันต้องเป็นสัมมาทิฏฐิก่อนข้อแรกคือความเป็นตัวตนเป็นตัวเราเป็นจิตหรือใจหรือวิญญาณของเราไม่มีอยู่จริง ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าเราเดินทางด้วยตัวตนมาเลยเดินทางนอกมรรคไม่ได้เดินทางอยู่ในอริยมรรคอริยผล ตรงนี้ต้องเป็น ต้องละเอียดจริงๆถึงจะสังเกตเห็นตรงนี้ได้ ต้องไปสังเกตเอานะ
ครับขอบพระคุณครับ
เพราะว่าตรงนี้มันมันละเอียดมาก
ขออนุญาตครับหลวงตา ผมก็ฝึกภาวนามาแล้วก็ เอ่อ จะมีหลง แล้วก็จะรู้สึกตัวแบบนี้ครับทำมาเรื่อยๆจน คืนวันที่ยี่สิบมกราที่ผ่านมาเหมือน เหมือนจะนั่งภาวนาด้วยแล้วก็เหมือนมันมันภาวนาไม่ได้ ก็เลยแบบขออนุญาตผมก็เลยนึกหยาบๆว่ากูไม่เอาแล้ว ปล่อยมัน กูได้แค่นี้ก็แค่นี้ก็ปล่อยมัน แล้วผมก็นอน พอนอนปุ๊บก็จะเห็นสภาวะที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมาแล้วก็ เออโดยปกติผมจะหมายรู้ เวลารู้สึกตัวก็จะบอกว่า หลงดับไปแล้วรู้สึกตัวเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว ก็จะทำอย่างนี้ตลอดแต่คืนวันที่ยี่สิบผมทำไม่ได้ก็เลยปล่อยมัน ก็คิดว่าแล้วไม่เอาละเลิกแล้ว แล้วไม่อยากทำแล้ว แต่พอตอนเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพอรู้สึกตัวก็ ยังหมายรู้อยู่แต่ว่าจะเห็นตัวที่หมายรู้ดับ ประมาณ สองสาม ขนาดจิตนะครับแล้วก็รู้ว่ามันไม่มีตัวเรา อยาก เอ่อกราบหลวงตาว่าที่ทำมาถูกไหมครับ
มันก็อยู่ระหว่างการเดินทางอยู่ก็ อืม คือหลวงตาก็เข้าใจพวกท่านนะเพราะว่า ไอ้ทางเส้นเนี้ยหลวงตาก็เคยผ่านมาก่อน คือมันหาวิธีทำทั้งวัน มันหาวิธีทำทั้งวัน โอ้ทำตรงนี้ก็แน่นอึดอัดเอ้ยทำตรงนี้ก็ไม่ถูกใจเอ้ยทำตรงนี้ก็ไม่ไม่โล่งเอ๊ะทำตรงนี้เออชัดเจนดีเอ๊ะทำตรงนี้ไม่ชัดเจนเห็นไม่ชัดเจนเอ๊ะทำท่านี้หรือนอนท่านี้นอนตะแคงท่านี้เดินอย่างนี้หรือนั่งอย่างนี้หรือหรือพิจารณาภายในจิตใจแบบนี้เอ๊ะหรือหรือทำแบบนี้วะหรือต้องมีคำบริกรรมหรือต้องรู้ลมหายใจเข้าออกหรือว่าต้องอธิษฐานจิตหรืออะไรมั่วมากเลยมันก็เนี่ยเรื่องเหล่านี้หลวงตาก็เป็นมาก่อนถึงเข้าใจพวกท่านที่พูดเนี่ย คือท่านอยู่ระหว่างเดินทางที่มันหลงหลงผิดผิดเหมือนหลวงตาที่เคยทำมาหลวงตาเห็นพวกท่านทำหลวงตาจึงบอก แล้วก็หลวงตาจึงรู้ว่ามันไม่ใช่ง่าย เพราะว่าท่านเดินทางด้วยอัตตาตัวตนมันจึงไม่ใช่ง่าย แต่ก่อนหลวงตาก็จะเห็นอย่างนี้แล้วมาบอกพวกท่านได้ก็ ใช้เวลานานแต่เมื่อหลวงตามาเป็นคนบอกท่านมันพวกท่านก็คงจะง่ายขึ้นเพราะว่ามันกินอาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ใช่ไปนั่งทำอาหารสำเร็จรูป แต่มันก็มันก็ไม่ใช่จะง่ายอย่างที่คิดเหมือนกันเพราะว่า เมื่อเดินทางด้วยอัตตาตัวตนถึงจะบอกยังไงมันก็ ยังเอาตัวตนเป็นดิ้นรนค้นหาอยู่ดี เนี่ยมันยากอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่า เวลาท่านนั่งสมาธินั้นมันแน่นอึดอัดว่านั่งท่านี้ไม่ดูเอ้ยเราทำงี้ไม่ถูกไปเดินดีกว่าว่า เราจะได้สบายขึ้นพอเดินแล้วสบายเอ้ยเดินทำไมฟุ้งซ่านวันนี้ไม่เอาว่าเดินไม่เดินดีกว่าออกไปหาอะไรอ่านหนังสือดีกว่าอ่านหนังสือธรรมะดีกว่าไปทำนู่นทำนี่ดีกว่าอะไรมันจะวนไปวนมาอยู่เนี่ยปฏิบัตินะมั่วตัวน่าดูเลย เนี่ยแท้จริงเราหารู้ไหมว่าที่เราทุกอย่างที่เราแก้ไปแก้มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือมันมีอัตตาตัวตน โดยมีอัตตาตัวตนไปคาดหมายคาดหวังว่าจะต้องเป็นอะไรสักอย่างได้แล้วสักอย่างแล้วไม่ได้อย่างใจมันก็ด้านด้านด้านแล้วก็เปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนกับวิธีอะไรตลอดเวลาเปลี่ยนไปเรื่อย เนี่ย มันยากจริงๆท่านลองเดินทางด้วยอัตตาตัวตน เดี๋ยวก็อธิษฐานจิตหน่อยให้มันสิ้นอัตตาตัวตนทำไมมันไม่ชัดเจนทันทีวะเดี๋ยวมาเข้ามาในห้องศาลาแล้วอธิษฐานจิตให้มันสิ้นอัตตาตัวตนหน่อยเราจะได้สิ้นอัตตาตัวตนก็เราเนี่ยอยากสิ้นอัตตาตัวตนมันเราไม่เห็นว่าเราเดินเข้ามาในศาลาเนี่ยเราก็เดินมาด้วยอัตตาตัวตนแล้วแล้วเราก็อยากสิ้นอัตตาตัวตนเราจะสิ้นอัตตาอยากสิ้นอัตตาตัวตนเราไม่เราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ที่เราอยากสิ้นอัตตาตัวตนก็เราเดินเข้ามาด้วยความอัตตาตัวตน และก็มีตัวตนของเราอยากสิ้นอัตตาตัวตนแล้วมันจะสิ้นอัตตาตัวตนได้ยังไง เวลาเราเออออกไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิเราก็จะออกไปเดินไปนั่งให้มันสิ้นอัตตาตัวตนแต่เราไปเดินด้วยอัตตาตัวตนเราไปนั่งสมาธิด้วยอัตตาตัวตนเนี่ยหรือว่าจะทำอะไรด้วยกรรมวิธีใดเราก็ทำด้วยอัตตาตัวตนแต่เราบอกว่าเรากำลังจะทำให้มันสิ้นอัตตาตัวตน แต่ที่เราไปทำเนี่ยคือเราอัตตาตัวตนไปทำ แล้วเราก็บอกว่าเออเราจะได้ทำด้วยอัตตาตัวตนแต่เดี๋ยวเราก็จะเถียงอีกว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยมันก็มีแต่อัตตาตัวตนไม่มีกิเลสตลอดสิ เออ เอาใครไปทำมันก็ทำด้วยอัตตาตัวตน ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำเพราะว่าถ้าไม่ให้ทำอะไรมันก็ต้องไม่มีกิเลสตลอดวันตลอดคืนนั่นแหละ แต่พอไปทำมันจะได้รู้ว่าเออมันเอาอัตตาตัวตนมาทำ มันจึงรู้เท่าทันอัตตาตัวตน แต่ถ้าไม่ทำอะไรดิมันก็มีกิเลสทั้งวัน แต่พอมาปฏิบัติ ไม่ว่ารูปแบบใดหรือคิดหากรรมวิธีอะไรภายในจิตวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์อะไรในจิตก็ตามมันวิเคราะห์ด้วยอัตตาตัวตนเอาอัตตาตัวตนไปวิเคราะห์วิเคราะห์เพื่อให้เราสิ้นอัตตาตัวตนก็เราเอาอัตตาตัวตนไปเคาะวิเคราะห์ทนโทษอยู่เนี่ยเรายังไม่เห็นเลยว่าเราเนี่ยเอาอัตตาตัวตนไปกระทำเอาอัตตาตัวตนไปเคาะไปวิเคราะห์แต่เราอยากให้ไปกระทำให้สิ้นอัตตาตัวตนก็เราเป็นผู้เอาอัตตาตัวตนไปทำ แล้วมันจะสิ้นอัตตาตัวตนได้ยังไง นี่มันก็เกิดข้อเถียงว่าอ้าวทำไมทำแล้วไม่วิเคราะห์แล้วเราจะสิ้นอัตตาตัวตนได้ไงเราก็มีแต่กิเลสอย่างเดียวเพลินไปในโลกอย่างเดียว เออแต่ทำไปเหอะปฏิบัติไปเหอะ แล้วเดี๋ยวมันก็มีปัญญาฉลาดเฉลียวขึ้นมาเองเฉลียวใจขึ้นมาว่าอ้าว นี่กูเอาอัตตาตัวตนมาทำหมดตลอดเลยทำเพื่อประโยชน์ของกูหมดเลยกูเอากูมาทำเอาตัวกูเอาตัวเรามาทำเอามาปฏิบัติเอามาวิเคราะห์เอามาหาเหตุผลเพื่อ เพื่อ ตัวกูจะได้หนีโลกได้ตัวกูได้ออกจากโลกได้ตัวกูจะได้พ้นทุกข์ได้ตัวกูจะได้นิพพาน แล้วมันมีเหรอตัวกูจะได้นิพพานนิพพานมันคือสิ้นความหลงว่ามีตัวกูมีของกู แต่มันตกกันข้ามเนี่ยมันสลับกับขั้วตกกันข้ามเห็นไหม ตรงเนี้ย แล้วเราก็ใช้ความเพียรพยายามอย่างแรงกล้ามากขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อ กูทำไมไม่ได้วะกูฟังกันแล้วอะไรกันแล้วกูจะต้องทำให้ได้ กูจะต้องสิ้นตัวตนกูจะต้องนิพพานได้แล้วก็เร่ง อัตราเร่งสปีดเข้าไป คนท้ายคนที่เร่งเข้าไปคือใคร กู หรือเรา จะไปเอานิพพานเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่รู้ตัวทานอีกอะเนี่ย เราเห็นหลายคนที่ก็มานั่งอธิษฐานจิตในศาลาเนี่ย ก็อธิษฐานด้วยอัตตาตัวตนแล้วก็อธิษฐานเพื่อให้สิ้นอัตตาตัวตนเพื่อให้เรานิพพาน แล้วจะเป็นไปได้ยังไง ก็ไม่เข้าใจ มันก็ต้องเฉลียวใจว่าเออเนี่ย เอาอัตตาตัวตนมาอธิษฐานเอาอัตตาตัวตนมาทำก็เพื่ออัตตาตัวตนเพื่อผลประโยชน์ของอัตตาตัวตนอัตตาตัวตนใครก็คือกูนี่ โอ้ยมันก็ต้องเฉลียวใจแบบนี้บ้างแล้วมันจะเกิดปัญญาปิ้งมาแวบเดียวมันก็สว่างโพลงเลยความมืดบอดในใจที่มันหลายอสงไขยมันก็ดับหายไป มันก็ต้องรู้จักเฉลียวใจขึ้นมาเองบ้างอย่างเงี้ย ปิ้งขึ้นมาเนี่ย ไม่ทราบจะเข้าใจว่านี่ก็คือ เล่าเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตรง มันก็มาจากผิดก่อนแน่ๆแต่เราเห็นพวกท่านทำมันมั่วๆ เหมือนชกมั่วๆไงไม่รู้หาเป้าไม่เจอ อืมเข้าใจไหมตาพูดเนี่ยโยม
ผมอะตอนเนี้ยผมอะเข้าใจฮะว่า ว่าที่หลวงตาพูดอะไรแต่ว่าอันนั้นผมเล่าเมื่อสภาวะเมื่อเช้ายี่สิบเอ็ดมกราเฉยๆฮะ แต่ว่าโดยโดยปัจจุบันที่ทำก็ก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วเดี๋ยวมันก็จะรู้สึกตัวทุกอย่างมันก็ดับไปแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยมันก็วนของมันอยู่อย่างนี้เองเอง มันก็ไม่เห็น
แต่เราเป็นคนเป็นผู้รู้เห็นนะเราเอาตัวเราเป็นผู้รู้เห็น
อ๋อมันน่ะจะเห็นเอ่อความพอรู้พอรู้สึกตัวมันมันจะเห็นดับแล้วมันจะเห็นต่อว่ามีตัวเราเข้ามาแทรกต่ออันเนี้ยรู้
เรามีตัวตนคาดหมายไว้เราไม่รู้ตัวเนี่ย ยึดถือเป็นแต่ตัวตัวตนคาดหมายไว้ ในจิตเนี่ยมันมีตัวตน ไม่เห็นความเป็นตัวตนที่คาดหมายคาดหวัง พระตะเกตเอา
ครับครับครับขอบคุณครับหลวงตา
ถึงบอกมันยากอะตรงนี้มันยากจริงๆเลยแม่ชี้แล้วบอกแล้วก็ยังเห็นยาก